สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้แอดก็มีเรื่องของชนาธิปอีกเหมือนเดิมนะครับ ที่เจ้าตัวเพิ่งออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเจลีกนัดแรกของฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ซึ่งก็เล่นไปได้ราวๆ หกสิบ นาที ชนาธิปก็โดนเปลี่ยนตัวออกนะครับ ส่วนฟอร์มโดยรวมของชนาธิปก็คือยังไม่เด่นเท่าไหร่นะครับ อาจจะเพราะการปรับตัวที่ยังไม่ค่อยคลิกกับเพื่อนร่วมทีม แล้วก็ เอฟ ซี โตเกียวเองในนัดที่ผ่านมาเล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ก็ทำให้ชนาธิปยังไม่เป็นจุดเด่นเท่าที่ควรนะครับ แต่ก็มีอีกหลายจังหวะที่ชนาธิปทำได้ดีทางการจ่าย killer pass สวยๆ แต่ก็ล้ำหน้าไป ซึ่งจุดเด่นของชนาธิปจะอยู่ที่ตรงนี้ครับ จะเป็นผู้เล่นที่จ่ายบอลค่อนข้างเหนือความคาดหมายนะครับ ชนาธิปสายตาคมกริบมากในการจ่ายบอลนะครับ ส่วนแฟนๆฟรอนตาเล่เองและก็แฟนบอลญี่ปุ่นจะว่ายังไงกับฟอร์มชนาธิปในนัดนี้นะครับ แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันในคลิปนี้ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกกันเลยดีกว่านะครับ ได้บอกว่าชนาธิปทำได้ดี ถ้าคุณเล่นเข้ากับโอชิมะแล้วก็คงจะเยี่ยมไปเลย โอชิมะนัดนี้ถ้าจำไม่ผิดโอชิมะน่าจะเล่นเป็นกองกลางตัวรับนะครับ ซึ่งกองกลางตัวรุกก็มีสองคนก็คือชนาธิปสงกระสินและก็วากิสกะ แอดคิดว่าน่าจะเป็นเมนหลักในตำแหน่งตัวจริงที่โอนิกิจะวางในระบบ สี่ สาม สาม น่าจะเป็นสามคนนี้นะครับ ก็คือเรียวตะโอชิมะ วากิสกะ และก็ชนาธิปสงกระสิน มาต่อที่คอมเมนต์ต่อมานะครับ ก็ได้บอกว่าชนาธิปดี ต่อจากนี้ไปจะดีขึ้น ดีขึ้นได้แน่ๆนะครับ ชนาธิป แอดคิดว่าดีขึ้นได้แน่ๆ มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ ก็ได้บอกว่าขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณ ฉันยังสบายใจเมื่อเห็นชนาธิปส่งบอลอยู่ในสนาม คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ แล้วโค้ชรู้วิธีใช้ชนาธิปหรือยัง ถ้าฟอร์มแบบนี้จะไหวไหม คอมเมนต์ต่อมาครับ ไดยะโทโนะเป็นผู้เล่นประเภทโจมตีเมื่อเป็นระบบ สี่ สาม สาม การเพิ่มชนาธิปซึ่งเป็นผู้เล่นที่มีสไตล์ใกล้เคียงกัน ทำให้รู้สึกว่าการชิงตำแหน่งตัวจริงกำลังเข้มข้นขึ้น แต่โทโนะในนัดนี้ลงสนามในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง จริงๆตำแหน่งกองกลางของฟอนตาเล่เองมีผู้เล่นที่สับเปลี่ยนกันได้ทุกคนอยู่แล้วอย่างที่แอดบอกนะครับ หนึ่งในนั้นก็เป็นไดยะโทโนะที่เป็นผู้เล่นคล้ายกับชนาธิปคือยิงบอลทั้งซ้ายทั้งขวาได้ เอาละครับ คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ ก็ได้บอกว่าชนาธิปเหมือนจะดี ถ้าให้เขาเล่นตรงกลางสนาม คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันหวังว่าจะได้เห็นชนาธิปมีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมากขึ้นในอนาคต ได้เห็นแน่นอนครับ คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ ก็ได้บอกว่าความสมดุลคุณภาพสูงของวากิสกะ และความตื่นเต้นของโอชิมะนั้นน่าทึ่งมาก แต่ชนาธิปเด็ดสุด นี่นะครับ แฟนบอลญี่ปุ่นบอกว่าชนาธิปเด็ดสุด ซึ่งถ้าเป็นต้นไม้ก็คงตายนะครับ เพราะว่าเด็ดอย่างเดียว แหม่เล่นมุกแบบไม่ฮาก็มีนะครับ มาต่อที่คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ อะไรก็อะไรที่ไม่ดีก็ผ่านไปนะครับ มาต่อที่คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ ก็ได้บอกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่พบว่าชนาธิปเป็นผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์และเล่นดี ต่อมาครับ รู้สึกเหมือนชนาธิปจะยังไม่ฟิตในคาวาซากิฟอนตาเล่ ต่อมาครับ ชนาธิปจ่ายบอลได้ดี และเป็นผู้รักษาแดนกลางของทีมได้ดี ฉันหวังว่าฉันจะได้ไปดูมากขึ้นในปีนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับ พูดยากนะ ว่าผู้เล่นที่ลงทุนจำนวนมหาศาล ต้องใช้ให้มีประสิทธิภาพ แต่ชนาธิปฉันสงสัยว่าจำเป็นจะต้องมีส่วนร่วมที่มากกว่านี้ โดยเน้นที่การตลาดหรือเปล่า ผมคิดว่าเขาต้องทำได้ดีกว่านี้ เออ คอมเมนต์นี้ก็น่าคิดนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องค่าตัวกับฟอร์มการเล่นของชนาธิปในตอนนี้ ถามว่ามันคุ้มไหม แอดว่ามันยังไม่คุ้มนะ เพราะว่าอาจจะมีปัจจัยหลายๆอย่างที่เข้ามาเกี่ยวข้อง หนึ่งเลยแหละก็น่าจะเป็นการปรับตัวที่ชนาธิปยังปรับตัวเข้ากับทีมไม่ได้นะครับ ซึ่งการเล่นก็ต่างจากซัปโปโรโดยสิ้นเชิง ซึ่งถ้าดูจากการเล่นของคาวาซากิแล้วไม่มีนะครับ เตะทิ้งเตะขว้าง คือคุณจะโดนบีบยังไงก็ไม่เตะทิ้ง จะเซตกันอยู่นั่นแหละ ก็ถือว่าเป็นทีมที่มีประสิทธิภาพทีมหนึ่งเลยนะครับ แอดชอบมากการเล่นแบบนี้ มาต่อที่คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ ก็ได้บอกว่าชนาธิปดีจริง ฉันชอบผู้เล่นที่ควบคุมแดนกลาง คอมเมนต์ต่อมาครับ พวกเราจะสนับสนุนคาวาซากิฟอนตาเล่ที่มีแนวโน้มจะโชว์ฟุตบอลที่น่าสนใจมากขึ้น โดยการเพิ่มชนาธิปในทีม ต่อมาครับ วันนี้ฉันมั่นใจ ชนาธิปยังเร็วเกินไปที่จะลงตัวจริง คือโค้ชเองก็น่าจะตั้งชนาธิปเป็นเมนหลักในตำแหน่งกองกลางของทีม เพราะว่าน่าจะได้เล่นกลางสามตัวคู่กันค่อนข้างเยอะในฤดูกาลนี้นะครับ แอดคิดว่า สามคนนี้น่าจะเล่นด้วยกันค่อนข้างเยอะ คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ ก็ได้บอกว่า ในครึ่งแรกมีหลายจังหวะของชนาธิปที่จ่ายให้กับมาซินโย มันยอดเยี่ยมมากที่ได้เล่นร่วมกัน มาซินโยเองก็ไม่ดีนะครับ เกมวันนี้มาซินโยเองทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ ซึ่งเกมฝั่งซ้ายหลุดบ่อยนะ แต่ล้ำหน้าก็บ่อย ซึ่งอาจจะเป็นปัญหาตรงนี้ที่ทำให้เกมรุกของฟอนตาเล่ดูตื้อๆไปนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ ก็ได้บอกว่าโอนิกิคุณเคยใช้ชนาธิปในครึ่งหลังหรือไม่ คอมเมนต์ต่อมาครับ ดีใจด้วยที่ชนะ แต่ครึ่งหลังวันนี้ชนาธิปมีการเล่นที่ดี และผ่านพ้นไปได้ วันนี้ฉันดีใจที่ชนะ คอมเมนต์ต่อมาครับ ชนาธิปเลี้ยงบอลวันนี้สุดยอด ในทีมก็เห็นแต่ชนาธิปนี่แหละครับ ที่เลี้ยงกินตัวผู้เล่น เอฟ ซี โตเกียวได้ค่อนข้างเยอะ คอมเมนต์ต่อมาครับ ชนาธิปสงกระสิน ฉันคิดว่า one touch จังหวะแรกสำคัญมากสำหรับเจ การจับบอล one touch แรกของเจก็ทำได้ดีนะครับ แอดคิดว่าไม่มีปัญหา มาต่อที่คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ ฉันดูทุกคนในทีมจากทั้งหมด ชนาธิปเก่งมาก และวิธีการครองบอลก็เยี่ยมมาก อ่ะ มาต่อที่คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ ก็ได้บอกว่าที่น่าสนใจคือไดยะโทโนะกับชนาธิปจะลงสนามพร้อมกันได้หรือไม่ ถ้าเปรียบเป็นก๋วยเตี๋ยวก็เหมือนกับกินเอ็นเนื้อกับไข่ต้มไปพร้อมๆกัน ฉันต้องการผู้เล่นที่จะสามารถเชื่อมต่อเกมได้ แหมก๋วยเตี๋ยวกับเอ็นเนื้อก็มีนะครับ พูดแล้วก็หิว มาต่อที่คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ ก็ได้บอกว่าคาวาซากิเก็บชัย ชนาธิปไม่ทำงาน เขามีช่วงเวลาที่ยากลำบากมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ สิ่งที่ทำให้ฉันประหลาดใจในเกมวันนี้คือ ชนาธิปและมัตสึกิ แบบนี้ก็สู้กันได้ครับ มาต่อที่คอมเมนต์ต่อมาครับ ได้บอกว่า ดูเหมือนว่าไม่มีสิ่งใดมาทดแทนผู้ตัดสินได้ ชนาธิปยังไม่ค่อยติดเท่าไหร่ เครื่องยังไม่ติดนะครับ ชนาธิป คอมเมนต์ต่อมาครับ สำหรับคาวาซากิ สี่สี่สอง เป็นทางออกที่ดีที่สุด ในกรณีนั้นฉันต้องการผู้เล่นที่มีความสูงในแดนกลาง ดังนั้นสุกาซาวะและชนาธิปจะเล่นเป็นตัวสำรอง ดาเมียนเป็นกองหน้า และทาชิบานาดะจะสามารถเล่นด้านข้างได้ จึงค่อนข้างเป็นไปได้ แต่โอกาสของวากิซากะจะมีส่วนร่วมน้อยลง มาต่อที่คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ ได้บอกว่า เป็นเกมที่ดีเหมาะกับการเป็นเกมแรกของเจลีก ฟอนตาเล่น่าเบื่อ แต่ฉันชอบชนาธิป คอมเมนต์ต่อมาครับ ชนาธิปคือตัวสร้างโอกาสที่เปล่งประกายที่สุด เมื่อเขาเคลื่อนที่ไปทางขวาและเลี้ยงลูก และคอมเมนต์สุดท้ายครับที่นำมาให้ชมกันในวันนี้นะครับ ซึ่งก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมาย ก็ได้นำมาเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับ ซึ่งคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้บอกว่ามันเป็นเกมของ เอฟ ซี โตเกียวอย่างสมบูรณ์ ว่ากันว่าคาวาซากิชนะเตะมุมแค่ลูกเดียวด้วยความโชคดีในเกม แต่ที่ดีมากคือการเล่นของคาวาซากิโดยเฉพาะชนาธิปและมาซินโย แต่ เอฟ ซี โตเกียวไม่ประมาท ฉันสงสัยว่ามันจะเปลี่ยนไปมากไหม ถ้าโค้ชเปลี่ยนแผน เปลี่ยนแน่นอนครับ ถ้าโค้ชเปลี่ยนแผน การเล่นของคาวาซากิก็จะเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปเป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวญี่ปุ่น และก็แฟนบอลของทีมฟอนตาเล่ที่ได้มาคอมเมนต์พูดถึงชนาธิปในการแข่งขันเจลีกนัดแรกที่คาวาซากิฟอนตาเล่เอาชนะ เอฟ ซี โตเกียวไปได้ หนึ่งศูนย์ นะครับ ซึ่งก็หืดจัดเหมือนกัน ยังดีที่เลนโดดามิเยลโหม่งเข้าไปได้ ก็ต้องดูกันนะต่อไปครับ ก็ต้องรอติดตามชนาธิปกันในแมตช์ต่อไปที่ฟอนตาเล่จะพบกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสต้นสกัดเก่าของธีราทรบุญมาทัน ก็รอใจช่วยกันครับ ส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ และหากชอบการนำเสนอคอมเมนต์แฟนบอลแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจแอดด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับคอมเมนต์แฟนบอลคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ